สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวชื่นกมลเจียมนงนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ลูกเกดค่ะ ตอนนี้พี่ทำงานอยู่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุค่ะ แนวปฏิบัติหรือข้อคิดในการเรียนเหรอ กล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ พี่ใช้ในแนวคิดนี้นะคะ กล้าคิดกล้าแสดงออก เพื่อทำให้งานของเราราบรื่นค่ะ กล้าคิดในที่นี้ก็คือว่ากล้าคิดที่จะแสดงความคิดเห็นออกไป และก็ การแสดงออกคือการปฏิบัติก็คือปฏิบัติยังไงให้รู้สึกว่าเราทำแล้วเราถูกต้องเราไม่ผิด พี่ก็นำแนวทางปฏิบัติแบบนี้ค่ะมาพัฒนาตัวเองแล้วก็ใช้ในหน่วยงานด้วยว่าเรากล้าคิดนะในกล้าที่จะแสดงออกนะ ก็อยากฝากน้องๆรุ่นใหม่นะคะ พี่ก็อยากให้น้องๆกล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ ในตอนนี้นะคะ การกล้าคิดกล้าแสดงออกในแต่ละที่นะคะ เพื่อให้เรา ได้ก้าวพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาหน่วยงานที่เราเข้าไปปฏิบัติงานนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ